ระบบเตือนภัยอีกอันหนึ่งที่จะมาช่วยทางปภนะครับคือขั้นตอนจริงๆก็จะมีนักวิชาการที่ท่านจะทำนายท่านท่านจะบอกเหตุการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และจะมีเครื่องมือทำนายว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับภัยบางอย่างเราสามารถจะทราบล่วงหน้าคาดการณ์ได้ แต่ภัยบางอย่างอย่างแผ่นดินไหวสึนามินี่บางทีมันมันยังไม่มีเครื่องมืออะไรที่มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของศูนย์เตือนภัยผมผมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับก็ก็จะมี ขั้นตอนนะครับมีห้องปฏิบัติการในการที่รับรู้ข่าวสารต่างๆแล้วก็มีการเตรียมการอย่างที่บอกไว้ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะครับข้อมูลจะมาจากในประเทศ ก็คือหน่วยงานต่างๆที่มีเครื่องวัดมีตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแล้วทางต่างประเทศเราก็เราก็รับทั้งหมดทั้งเว็บไซต์ทางอะไรต่างๆเข้ามามีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีการกระจายข้อมูลออกไปกระจายข้อมูลไปที่ไหนบ้างก็จะมีหน่วยราชการก็จะเป็นปภนะครับหน่วยแรกที่จะต้องเตรียมการในการอพยพในการเตรียมการรับมือกับภัยพิบัตินะครับ ในส่วนที่สองก็หน่วยหน่วยท้องถิ่นนะครับไปถึงผู้ว่านะครับไปถึง นายอำเภออะไรต่างๆก็ทางทางปภก็จะเป็นคนกระจายข่าวออกไปด้วยนะครับ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยประชาชนสถานีโทรทัศน์ สถานรายการรวมการเฉพาะกิจอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เกณฑ์ในการเตือนภัยมันจะมีอยู่สามเกณฑ์นะครับสี่เกณฑ์ทั้งยกเลิกสถานการณ์ หลายคนยังเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมศูนย์เตือนภัยเตือนช้านะครับในในเกิดการเกิดภัยครั้งที่แล้วที่ ที่มีข่าวว่าจะเกิดสึนามิขึ้นมานะครับ จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ให้ให้แน่นอนนะครับว่า จะต้องเตือนเตือนเตือนขนาดไหนนะครับขั้นแรกคือแจ้งรายงานข่าวก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นที่สองก็แจ้งเตรียมพร้อมนะครับเฝ้าระวังขั้นที่สามคือแจ้งเตือนแล้วทีนี้ต้องอพยพต้องอะไรต่างแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์ปกติเราก็จะมีการยกเลิกสถานการณ์อันนี้ก็เป็นเป็น เอส โอ พี หรือเป็นเป็นมาตรฐานในการที่จะเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวนะครับที่จะแจ้งเตือนมันก็จะมีแจ้งแจ้งข่าวเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยนะครับจะมีสามขั้นตอน ไหวบนบกไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าไหวในทะเลนี่เราก็จะมี เอส โอ พี การที่จะบอกกรอบตีกรอบไว้ให้ว่าในโซนหนึ่งโซนสองโซนสามมันจะมีผลกระทบและไม่มีผลกระทบนะครับ ก็จะมีมาตรฐานไว้นะครับ ทีนี้ในการกระจายข่าวของศูนย์เตือนภัยเรากระจายข่าวไปที่ไหนบ้างนะครับ เราก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยส่งครั้งละห้า ห้าพัน ห้าพันชุดนะครับส่งออกไปในพื้นที่ที่จะมีผลกระทบ แล้วเราก็มี call center หรือ emergency call center นะครับเป็น ศูนย์ประสานงานเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าสองซึ่งซึ่งประเทศไทยพยายามจะทำหมายเลขฉุกเฉินหมายเลขเดียวขึ้นมานะครับตอนนี้ทางกสทช.ก็จัดหมายเลขหนึ่งเก้าสองขึ้นมาเป็นโครงการนำร่องนะครับแล้วก็แล้วก็ได้มีการติดตั้งไปแล้วที่ศูนย์ราชการและก็ที่ที่บางนาเนี่ยครับศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ มีการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์มากนักนะครับเพราะว่าทางกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรท่านก็พยายามจะเร่งรัดให้มีมีเบอร์เดียวที่จะใช้ในการแจ้งเหตุ เรื่องเรื่องของฉุกเฉินนะครับแต่แต่เบอร์อื่นก็ยังยังคงอยู่นะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกเก้าหรือเบอร์เบอร์เดิมจะต้องลบมารวมไม่ใช่ก็เป็นเบอร์ภายในที่จะนำไปตามนโยบายของของรัฐบาลนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีฮอตไลน์ไปที่ปภนะครับเราจะมีการส่งแฟกซ์นะครับมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งแฟกซ์ ออกรายการรวมการเฉพาะกิจมีตัววิ่งนะครับแล้วก็มีเครือข่ายนะครับเครือข่ายของเราก็จะเหมือนกับมิสเตอร์เตือนภัยเป็นเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามาแต่เราเน้นเครือข่ายเป็นด้านสื่อสารนะครับก็เรียกว่าเครือข่ายเพื่อนเตือนภัยก็นักวิทย์สมัครเล่นอะไรพวกนี้ก็เข้ามาร่วมกันก็ช่วยกันนะเป็นอปพรด้วยเป็นมิสเตอร์เตือนภัยด้วยเป็นเพื่อนเตือนภัยด้วยพวกนี้ก็จะเป็นภาคประชาชนที่เขาเขา มีจิตอาสาที่จะเข้ามานะครับเราก็จะมีเว็บ อี โอ ซี Emergency Operation Center ที่จะติดต่อกันแล้วเราก็มีหอเตือนภัยนะครับ เครือข่ายเพื่อนเตือนภัยนี่ก็จะเป็นหอเตือนภัยที่มีชีวิตในการที่จะใช้วิทยุสมัครเล่นช่วยในการส่งข่าวและก็ช่วยกระจายข่าวมีวิทยุเครื่องแดงเข้ามาร่วมนะครับในการ กระจายข่าวพวกนั้นนะครับ อีกเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาผมว่าน่าน่าสนใจนะครับในการที่เราจะมีระบบสื่อสารที่ติดต่อกันได้ทั่วประเทศโดยที่ไม่ต้องลงทุนมากนะครับถ้าท่านมีอินเทอร์เน็ตอยู่ท่านสามารถเข้าไปใช้ในเรียกว่า e-radio นะครับ e-radio นี่ก็เป็นลิงก์ที่สามารถจะเชียงรายติดต่อกับยะลาได้เลยนะครับโดยผ่านไปทาง Voice over ไอ พี ซึ่งไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรเพียงแต่เราไม่ได้แนะนำกันจริงๆจังๆเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ทางศูนย์เตือนภัยก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เปิดไว้ให้รอรับในเรื่องนี้นะครับประชาชนสามารถเข้าไป เข้าไปดาวน์โหลดเป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ดี ดับเบิลยู ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วท่านก็ไปดูจะมีดาวน์โหลด e-radio ท่านสามารถดาวน์โหลดเข้าไปนะครับแล้วก็ สามารถติดต่อได้ทั่วประเทศศูนย์เตือนภัยจะใช้วิธีการเตือนทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเรียลไทม์แล้วก็ท่านสามารถจะรับรู้สอบถามได้ด้วยนะครับเป็นเป็นการไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับ ระบบสัญญาณเตือนภัยที่หอเตือนภัยนี้เราใช้ผ่านดาวเทียมนะครับ ผ่านผ่าน อี มาแซท ดี บวกนะครับแล้วก็ลงไปที่หอเตือนภัยหอเตือนภัยตอนนี้มีทั้งหมดสามร้อยยี่สิบแปดหอทั่วประเทศนะครับ ที่ที่จังหวัดลำลำพูนที่ก็มีอยู่สี่หอนะครับอย่างที่ที่ท่านปภได้แจ้งไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่ ภาพนี้จะเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของ